สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ติดตามคลิปอาจารย์โกยคนมีเซนส์วันนี้อาจารย์โกยพาไปขอเลขที่จอมปลวก ก่อนที่ท่านจะขอเลขค่ะ ท่านได้เซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณตรงนี้ เพื่อที่จะขอขมานะคะ ได้ล่วงล้ำเข้ามาในเขตนี้ แล้วท่านก็นั่งสมาธิ เพื่อที่จะขอเลข ท่านบอกว่าถ้าได้เลขจะมีคนมากระซิบบอกที่ข้างหู ท่านจะนั่งนานหรือไม่นานนะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่าเจ้าที่จะให้หรือเปล่าติดตามกันดูค่ะ
ทำ อาจารย์โกยใช้สมาธิประมาณ10 นาทีนะครับถึงจะได้ตัวเลขนะครับ
FC บอกว่าเวลาใช้สมาธิอย่าพูด อ๋อครับครับครับ
ห้ามพูด ห้ามพูดขัดอาจารย์โกย อ๋อ
ครับ
ลาวเคยถูกไหมครับอาจารย์
ถูกครับถูกบ่อยอยู่
ลาวก็เคยเข้านะครับ
อาจารย์โกยนั่งสมาธิเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่ จะรอดูว่าอาจารย์โกยจะเขียนเลขให้ FC เลขอะไรค่ะ
เป็นไงบ้างอาจารย์ครับ
เดี๋ยวอาจารย์สัมผัสก่อน
เออ อาจารย์สัมผัส วันนี้นานเนาะอาจารย์เนาะ
นั่งนานหน่อย
ฮะนี่
ตรงๆอาจารย์
วันนี้ลูกศิษย์อาจารย์มา
ลูกศิษย์ใหม่
โอ้ลูกศิษย์มาด้วย
ด้วยนะมีลูกศิษย์มาด้วยนะวันนี้
คนคอยติดตามราคานะครับ
ศึกษารักขา
ติดตามรักขาอาจารย์
ผู้จัดการ
ผู้จัดการบ่
การส่วนตัว
เสกเสก
เสกปลุกเสกไม่
อันตราย
เสกแล้ว
ถอดแมสอาจารย์
ปลุกเสกปากกาแล้วก่อนจะเขียน
โอเคปากกาแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้
โอ้สวย
525
หาสองหาเลขหาบเป็นเบิ้ลครับ
สวย สวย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 
79
9 52579
สวยสวยสวย
สวยอาจารย์สวย สวยครับอาจารย์
ค่ะหลังจากที่อาจารย์โกยท่านนั่งสมาธิเสร็จแล้ว ท่านก็เขียนเลขให้ FC ค่ะ 52579 นะคะ ฝากเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล